ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยจริงเหรอผมอยากว่าประเทศญี่ปุ่นมีความปลอดภัยพอๆกับสิงคโปร์เราก็เลยมามองว่าจริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ปลอดภัยอาชญากรรมยังมีมากมายถ้าคุณเคยไปกรุงโตเกียวคุณจะเห็นสถานบริการทางเพศมันเยอะมากแรงจูงใจของฆาตกรคนนี้ผมคิดว่ามันก็น่าสนใจนะเขาจะเลือกเหยื่อที่จะฆ่าตัวตายเขายังไม่เลือกเหยื่อคนทั่วไปเพราะคิดว่าอาจจะง่ายต่อการหลอกเพราะผู้หญิงพวกนี้จะมีปัญหาทางจิตนะมีปัญหาแล้วเขาอาจจะเป็นคนพูดเก่งหว่านล้อมอะไรบางอย่างให้เด็กสาวคนนั้นมาที่อพาร์ตเมนต์เขาได้เขาบอกว่าเป็นความปรารถนาทางเพศและการเงินที่เห็นแก่ตัวสร้างความตกตะลึงให้กับสังคมญี่ปุ่นมากนายชิราอิชินี่สารภาพว่าเป็นเรื่องของการตอบสนองความต้องการของตัวเองคนพวกนี้เนี่ยจิตใจเปราะบางบอบบางเพราะต้องการฆ่าตัวตายและมันไปสอดรับพอดีกับสิ่งที่เขาต้องการเป็นมูลเหตุจูงใจให้เขามาหานายชิราอิชินี้ได้ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของประเทศญี่ปุ่น เมื่อวานนี้เองนะครับผมได้ ดูข่าว ตกใจมากเลย ด้วยเหตุผลที่ว่า มีคนคนหนึ่งนะครับที่โดนประหารชีวิตเฮ้ยสามปีที่ผ่านมาเนี่ย ญี่ปุ่นไม่มีการประหารชีวิตมานานแล้วนายทากาฮิโร่ ชิราอิชิอายุสามสิบสี่ปีโดนคำสั่งประหารชีวิตโดยรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมได้ลงนามในเดธโนต สั่งประหารเรียบร้อยโรงเรียนญี่ปุ่นไปการประหารชีวิตโดยการแขวนคอในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยจริงเหรอผมอยากว่าประเทศญี่ปุ่นมีความปลอดภัยพอๆกับสิงคโปร์นะถ้าเรียงลำดับความปลอดภัยของโลกเนี่ย ญี่ปุ่นอาจจะอยู่เหนือจีนนะ อาจจะอยู่เหนือเกาหลีนิดหน่อยนะฮะพอๆกับสิงคโปร์แต่สิ่งที่บอกว่าความปลอดภัยเท่าไหร่เนี่ยอันดับสิบของโลกนะครับยังมีประเทศที่ปลอดภัยกว่าอีกเยอะนะครับแต่ก็เป็นความปลอดภัยที่มากกว่าสวิตเซอร์แลนด์มากกว่าเกาหลีมากกว่าจีนแต่จะไปเทียบกับจีนได้ยังไงครับจีนมันตั้งเก้าล้านกว่าตารางกิโลเมตรเนี่ยมัน ประเทศญี่ปุ่นแค่ สามแสน ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันเล็กกว่ากันเยอะเลยนะความปลอดภัยในจีนนี่เดี๋ยวนี้สูงมากนะครับใกล้เคียงกับญี่ปุ่นมากเลยครับผมไปดูคะแนนแล้วใกล้เคียงกับเกาหลีใกล้เคียงกับไต้หวัน อ๋อประเทศไต้หวันเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงกว่าญี่ปุ่นนี่ครับเขาดูจากอัตราหลายอย่างนะฮะเราก็เลยมามองว่าจริงๆแล้วประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ปลอดภัยจนถึงขนาดว่ามันโอ้โหเจ๋งเป้งอะไรนะฮะอาชญากรรมยังมีมากมายแล้วมันมีปัญหาสังคมอีกมากมายที่ผมจะคุยกันวันนี้ว่าเซ็กทัวร์ในประเทศญี่ปุ่นก็เป็นปัญหาเรามาพูดถึงเรื่องนี้กันเพราะว่ามันเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันหมดเลยครับตอนนี้มีโรคเพศสัมพันธ์ที่เรียกว่าเอดส์ซิฟิลิสเนี่ยในญี่ปุ่นพุ่งสูงมากมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นยี่สิบเท่าเลยถ้าเทียบกับปีสองพันสิบเนี่ย ความหมายคือปีสองพันสิบมีหนึ่ง ตอนนี้มียี่สิบ อัตราการเติบโตของการที่เรียกว่ามีโรคซิฟิลิสกับโรคเอดส์นะครับอันนี้เป็นตัวเลขที่ฟ้องอย่างหนึ่งนะครับว่ามันมีปัญหาในสังคมญี่ปุ่นจริงๆปัญหาต่อไปครับตำรวจโอซาก้าจับกุมผู้ชายสามคนในข้อหาล่อลวงผู้หญิงครับ ให้ขายบริการทางเพศมีนักเรียนมัธยมมากมายแต่เนี่ยนักนักเรียนมัธยมปลายของญี่ปุ่นเนี่ยถ้าคนเคยดูหนังญี่ปุ่นหรือว่าเคยดูละครอะไรก็จะเห็นปัญหาพวกนี้เยอะมากเลยนะครับว่าสาวญี่ปุ่นนี่ออกมาหา ลำไพ่พิเศษในการขายบริการทางเพศมากนะครับ ตอนนี้ก็เลยมีขบวนการที่หลอกสาวญี่ปุ่นหลอกนักเรียนญี่ปุ่นเนี่ยนักเรียนมัธยมปลายเนี่ยในแอปหาคู่นะครับประกาศหาป๋าเลี้ยงนี่มันเหมือนเมืองไทยเปล่าผมเห็นในคลิปมีป๋าเลี้ยงด้วยที่เมืองไทยเนี่ย ป๋าก็จะเลี้ยงเด็กเนี่ยจริงๆแล้วมันมีตัวตนจริงหรือเปล่าแต่ไอแอปหาคู่เนี่ยมันหลอกผู้หญิงครับมันไม่ได้เอามันป๋าจริงครับมันหลอกเป็นผู้หญิงแล้วหลอกเป็นป๋าครับเข้ามาทักเด็กสาวต่างๆแล้วก็ปรากฏว่ามีการลักพาตัวครับเด็กสาวพวกนี้แหละครับที่หลอกมาไปส่งลูกค้าเก็บค่าตงประมาณ สองหมื่น เยน นะแล้วมันไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่างเดียวนะครับมันทำลักษณะว่าบังคับครับเด็กที่ตกเป็นเหยื่อโดนบังคับครับโดนบังคับให้บริการลูกค้าเนี่ยตามโรงแรมเนี่ยวันหนึ่งเป็นสิบสิบรายนะครับบางวันหลายสิบรายเลยนะครับคือเก็บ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 แล้วให้เด็กทำงานนะโอ้เหมือนในซ่องสมัยอดีตเลยอ่ะเหมือนประเทศไทยเลยประเทศไทยก็เป็นอย่างนี้นะครับสมัยสักสี่สิบปีที่แล้วประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะครับมีการขายบริการทางเพศแบบโจ๋งครึ่มเลยแล้วก็มีการหลอกเด็กไม่ใช่หลอกเด็กครับมีการซื้อคนนะมันการค้ามนุษย์เนี่ยนะซื้อมาจากทางเหนือนะฮะแล้วก็มาให้บริการตามโรงแรมเนี่ยวันหนึ่งเด็กคนหนึ่งให้บริการหลายสิบคนเลยนะครับ ต่อแขกนะครับแล้วก็โดนบังคับแบบว่าอยู่เหมือนอยู่ในห้องเล็กๆแล้วก็ให้อาหารกินวันละมื้ออันนี้ที่ญี่ปุ่นก็เป็นแบบเดียวกันเลยอะโอ้ยผมไม่น่าเชื่อประเทศญี่ปุ่นที่เจริญขนาดนี้ยังมีปัญหาอย่างนี้นะครับโดนจับนะครับเสร็จแล้วก็ ทำงานอย่างนี้แหละครับโดนเป็นสิบวันนะจนตำรวจจับได้นะครับ แล้วก็ ช่วยออกมาได้นะครับทำไมถึงเกิดเช่นนั้นเพราะว่าที่แถวโอซาก้าเนี่ยใครหลายๆคนเคยไปเที่ยวใช่ไหมฮะ แถวย่านกูริโกะ <laughs> จริงๆมันไม่ได้ชื่อย่านกูริโกะหรอกครับมันจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เขาเรียกถนนอะไรนะ จำผมก็ยังจำไม่ได้เลย โดทงโบริอ่าโดทงโบริโดทงโบรินี่มันเป็นย่านถนนคนเดินที่ใหญ่โตมโหฬารของโอซาก้ายาวมากเลยถนนทั้งเสนทั้งสายเนี่ยแล้วมีป้ายกูริโกะที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็มีเด็กสาวที่หนีออกจากบ้านมาแล้วมาหากินตามถนนโดทงบุรีเนี่ยก็มารวมตัวกันนะครับแล้วก็ไป หาบริการทางเพศนะครับเสร็จแล้วก็ไอ้พวกผู้ร้ายพวกนี้แหละครับ ก็จะมาล่อลวงเด็กพวกนี้ไปให้บริการทางเพศแล้วก็เก็บเงินนะตัวเองเก็บเงินแต่เด็กไม่ได้หรอกครับเด็กก็โดนทำร้ายโดนล่อหลอกลวงมานะครับก็โดนหนักเลยครับพวกนี้มันเป็นมันเป็นการค้ามนุษย์อะซึ่งถ้าโทษที่ประเทศไทยนี่ก็รุนแรงกันนะฮะที่ญี่ปุ่นก็คงรุนแรงเหมือนกันเด็กสาวตกเป็นเหยื่อหลายรายเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกมาช่วยด้วยหลายคนนะครับสส เรื่องนี้มันดังเพราะว่าสสไปยื่นกระทู้ถามรัฐบาลว่ายังปล่อยให้การมีการค้าประเวณีอยู่ได้อย่างไรสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำอะไรอยู่คือมันน่าอายเหมือนกับประเทศไทยเมื่อสมัยก่อนเดี๋ยวนี้รู้เป็นหรือเปล่ามันเปิดถนนทั้งถนนถนนวิสุทธิกษัตริย์ทั้งถนนเนี่ยคือซ่องแบบใหญ่โตมโหฬารแล้วก็แล้วบอกว่ากฎหมายประเทศไทยไม่มีการค้าประเวณีแต่ทั้งถนนมีแต่ซ่องโรงแรมที่เปิดให้บริการเนี่ยสมัยเมื่อสัก สี่สิบ ปีมั้ง สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ามีสสผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปไตยแห่งก้าวหน้านะตั้งกระทู้ถามรัฐบาลว่าชื่อนายคาซูโนริยามาอินะฮะกรุงโตเกียวคือเมืองหลวงแห่งเซ็กทัวร์ใหญ่ที่สุดในโลกนักเรียนนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนไม่น่าไม่น้อยมาเที่ยวซ่องที่กรุงโตเกียวทั้งๆที่ประเทศเรามีพระราชบัญญัติป้องกันการค้าประเวณีนะครับปัญหาใหญ่ระดับชาติอย่างเงี้ยถ้าคุณเคยไปกรุงโตเกียวคุณจะเห็นสถานบริการทางเพศมันเยอะมากนะครับเฮาฮอสขับที่ บริการผู้หญิงก็มีนะครับแล้วก็หลอกลวงให้ผู้หญิงว่าติดหนี้บังคับค้าประเวณีเพื่อหาเงินใช้หนี้ปัญหาสังคมพวกนี้เนี่ยคนญี่ปุ่นมองข้ามไปละเลยไม่ได้เด็ดขาดเลยมันเป็นปัญหาที่เกิดว่าคนต่างชาติเดินทางมาประเทศเราเพื่อจุดมุ่งหมายคือเซ็กทัวร์เด็กสาววัยรุ่นชาวญี่ปุ่นรัฐบาลควรมีมาตรการดูแลสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนมีเด็กสาวยืนให้บริการเรียกลูกค้าตามถนนเยอะแยะมากมายเสียภาพพจน์นะฮะเพราะเหตุผลอะไรเพราะเด็กสาวสมัยนี้เด็กหนุ่มสมัยนี้เนี่ยมันขี้เกียจทำงานแล้วมันไม่ทำงานแล้วอยากได้เงินง่ายๆนะฮะค่าครองชีพก็พุ่งสูงนะฮะสินค้าแบรนด์เนมอะไรก็เยอะล่อใจให้เด็กไปซื้อนะฮะคนรุ่นใหม่ก็ทำแต่พาร์ทไทม์ไม่ทำงานจริงจังนะครับก็มีวัยรุ่นมาหากินให้บริการทางเพศเต็มถนนนะทำไมผมพูดเรื่องพวกนี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับฆาตกรต่อเนื่องที่เรียกว่านายคาอิชิโร่ชิราอิชิเนี่ยนะครับเขาเป็นคนหนึ่งครับที่อยู่ในแวดวงของธุรกิจที่เมื่อสักครู่ผมพูดถึงธุรกิจการค้าประเวณีการเพศอะไรพวกนี้คนคนนี้เนี่ยมีประวัติโชคโชนมากเรื่องนี้แล้วก็มันมีความน่าสนใจที่เขามีชื่อเรียกว่าฆาตกร twitter ฆาตกรต่อเนื่องชาวญี่ปุ่นที่ก่อคดีมาเก้ารายในปี สองพันสิบเจ็ด ถูกประหารชีวิตด้วยการแขวนคอเมื่อวันที่ศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่เรือนจำกรุงโตเกียวผมสรุปให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าวิธีการคือทำอย่างไรคร่าวๆเบื้องต้นว่านายคนนี้เนี่ยฆ่าเหยื่อครับโดยวิธีการคือว่าใช้ twitter นี่แหละครับ สอดส่องหาเหยื่อที่ต้องการฆ่าตัวตายเหยื่อเขาเนี่ยเรื่องนี้ทำไมผมสนใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะผมจำได้เสมอนะครับวันหนึ่งที่ผมขับรถแล้วผมก็ได้ยินพูดถึงข่าวเรื่องนี้เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนดูทีวีแล้วเช้ามาผมก็ขับรถนะแล้วผมก็ได้ได้ฟังวิทยุอะไรก็เห็นประกาศข่าวเรื่องนี้เป็นข่าวที่โด่งดังมากเลยในปีสองพันสิบเจ็ดผมขับขับไปก้อย เฮ้ยย่านซามะคานากาวะเฮ้ย เรายังขับรถอยู่ในย่านซามะคานากาวะพอดีเลยว่ะเฮ้ยถนนสายนี้เขาพูดถึงเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้เลยนี่ว่ะ ตกใจมากเลยผมก็เลยจำได้เสมอว่าคดีนี้เป็นคดีที่ดังมากในญี่ปุ่นเมื่อคืนเพิ่งดูทีวีตอนนี้วิทยุก็คุยว่านู่นนี่นั่นแล้วผมก็ขับรถอยู่นั่นพอดีมันเป็นจังหวะเวลาพอดีกันที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ในเหตุการณ์นี่ว่ะเราอยู่ในประเทศญี่ปุ่นบริเวณที่เขาเกิดฆาตกรรมต่อเนื่อง เก้ารายผมก็เลยสนใจศึกษาคดีนี้นะครับแล้ววันนี้ผมก็ได้ยินว่าเฮ้ยไอ้ฆาตกรคนนี้มันโดนประหารชีวิตเมื่อวานนี้เองนี่ว่ายี่สิบเจ็ดมิถุนายนอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหยื่อของชิราอิชิเก้ารายนี่เป็นผู้หญิงแปดรายอีกรายหนึ่งเป็น เป็นผู้ชายนะครับ อายุตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบหก ปี โอ้โห น่ากลัวมาก เขาใช้แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่เรียกว่า Twitter นะครับ ในการหาเหยื่อนะครับ โดยเฉพาะพวกที่โพสต์ list ว่าต้องการฆ่าตัวตาย โอ้โห ยิ่งหนักเลยฮะ คราวนี้เรามามองสังคมญี่ปุ่นยิ่งหนักหน่วงเลย นายชิราอิมิสึเนี่ยเป็นใคร เป็นคนที่มีอาชีพเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ อาชีพเขาคือหาสาวครับ เขาจะเป็นคนหลอกล่อเหยื่อเนี่ยที่เป็นนักเรียนมัธยมปลาย หรือคนที่มีปัญหาชีวิตเนี่ย แล้วหลอกล่อพูดจาประโลมประโลม เขาก็เป็นคนเก่งเรื่องนี้ เขาบอกว่าใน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 การอธิบาย เขาเป็นคนที่มีจิตวิทยาสูงในการพูดชักจูงให้เด็กคนพวกนี้มาทำงานและบริการทางเพศนะ เขาก็ทำอาชีพนี้มาตั้งนาน แต่เขาเป็น loser ในสังคม คือประวัติชีวิตเขาก็คือเป็นวัยเด็กก็เป็นคนที่เงียบขรึมไม่ทำอะไรนะครับ แล้วโตมาก็ด้วยความล้มเหลวนะครับ ตอนหลังก็มาทำอาชีพนี้ คือถ้าคุณเคยดูสารคดีจะมีคนทำอาชีพนี้ครับ ไปหลอกล่อผู้หญิงมา มาถ่าย เอ วี บ้าง มาทำงานบริการทางเพศบ้าง แล้วก็มาทำบาร์โฮสบ้างอะไรบ้างเนี่ย พวกนี้จะเก่งมากในการหว่านล้อมนะครับ แล้วเสร็จแล้วผู้หญิงอยากได้เงินก็มาทำงาน ก็ทำงานอย่างนี้มาเรื่อยๆ จนณวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเขาเบื่อเขาไม่อยากทำ แล้วเขาก็ตกงานนะ แล้วก็พ่อเขาก็เลยจัดให้เขามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งนะฮะ สองเดือนที่แล้ว แล้วเขาเริ่มวางแผนครับ วางแผนที่จะปล้นเงินครับ เขาจะปล้นใครล่ะ ก็เลยปล้นในโซเชียลมีเดียโดยการหาเหยื่อที่ต้องการฆ่าตัวตาย เออ แปลกดี เขาบอกว่าเหยื่อพวกนี้เนี่ยจะตายอยู่แล้ว ถ้าตายแล้วทรัพย์สมบัติของเหยื่อคนนั้นเขาควรจะเอามาใช้ไหม ผมก็เลยงง โอ้ตรรกะการคิดคือว่า ไหนๆคุณก็จะฆ่าตัวตายอยู่แล้ว ฉันจะฆ่าให้แทนเลย คุณไม่ต้องฆ่าตัวเองหรอก ฉันจะฆ่าให้เลย แต่ว่าขอวิธีการก็คือให้ใช้ประโยชน์หน่อย คือข่มขืนเหยื่อด้วย ข่มขืนเสร็จแล้วฆ่า ฆ่าเสร็จแล้วไม่พอนะครับ เอาทรัพย์สมบัติทั้งหมด เขาต้องรู้ก่อนว่าเหยื่อคนนั้นมีทรัพย์สมบัติอะไรบ้าง เงินสดเหลือเท่าไหร่อะไรพวกนี้ ก็เอาเงินมาให้หมดนะครับ ทรัพย์สินมาให้หมดนะครับ แล้วก็ขังไว้ครับ แล้วก็ฆ่า แล้วก็หั่นศพเป็นชิ้นๆ ไม่เหลือเลยครับ ไม่เหลือไม่เห็นอะไรเลยครับ หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเก็บไว้ในตู้เย็น ตู้แช่อย่างดีเลยครับ ฉะนั้นเหยื่อแต่ละรายนี้จะเป็นชิ้นๆ แล้วเก็บไว้ในตู้แช่ ฉะนั้นจะไม่เห็นศพนะครับ ไม่มีศพ หายไปเฉยๆ โปรไฟล์ Twitter ของเขามีข้อความว่า ผมต้องการช่วยผู้ที่กำลังเจ็บปวดจริงๆ โปรดส่งข้อความส่วนตัว ใช้คำว่าเพชฌฆาต ก็คือพูดง่ายๆว่าใครต้องการฆ่าตัวตาย เขาจะจัดการให้ หรือใครต้องการเพื่อนในการฆ่าตัวตาย เขาจะจัดการให้ คือกลุ่มที่มาหาเขาคือกลุ่มที่มีปัญหาชีวิตและต้องการฆ่าตัวตาย โอ้โห ฟังแล้วแบบ สังคมญี่ปุ่นมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ คนต้องการฆ่าตัวตาย หาคนมาฆ่าเป็นคนฆ่าให้นะฮะ เขาหลอกเหยื่อมาที่อพาร์ตเมนต์ของเขาในเมืองซามะใกล้โตเกียวโดย เสนอที่จะช่วยเหลือเด็กให้ฆ่าตัวตาย หรือแม้กระทั่งเสนอว่าจะตายไปพร้อมกันกับเขา คือในญี่ปุ่นมีการเสนอตัวอย่างนี้นะครับ มีกลุ่มนะครับที่เรียกว่าการฆ่าตัวตายกลุ่ม แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าในญี่ปุ่นมีการฆ่าตัวตายปีนึงละเยอะมาก ผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าน่าจะเป็นร้อยอ่ะ มันน่ากลัวขนาดนั้นเยอะเหรอ ทำไมคน ญี่ปุ่นถึงอยากฆ่าตัวตายกันจังเลย และคนที่ฆ่าตัวตายส่วนมากเป็นสาวๆอ่ะที่พูดถึงนี่สาวทั้งหมดเลยนะครับ ผู้หญิงสาวมัธยมปลายทั้งหมดเลยนะครับ อายุต่ำสุดสิบห้าครับ อายุสูงสุดคือยี่สิบหก คือสาวออฟฟิศก็มีนะฮะ สาวมัธยมปลายมัธยมต้นก็มีนะครับ คือผู้หญิงหมดเลยนะฮะ แต่มีคนเป็นผู้ชายเพราะว่าคนนั้นมาตามน้องสาวตัวเองที่โดนฆ่า ก็เลยโดนฆ่าไปด้วยนะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอพาร์ตเมนต์ของนายชิราอิชินะฮะ ก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็รัดคอเหยื่อจนตายนะ เขาข่มขืนผู้หญิงแปดรายในจำนวนนี้ และฆ่าแฟนหนุ่มของเหยื่อรายนั้นด้วยการปิดปาก ไม่ใช่ไม่ใช่น้องน้องชายผมจำผิดเป็นแฟนหนุ่มนะ อาชญากรรมของเขาคือการปล้นทำลายศพและทิ้งศพ เขาตัดชิ้นส่วนของร่างกายของเหยื่อ และเก็บไว้ในกล่องความเย็น หรือกล่องเครื่องมือในอพาร์ตเมนต์ แล้วก็มีการกลบกลิ่นด้วย ทรายแมวนะครับ การค้นพบก็คือพี่ชายของหญิงสาว คนหนึ่งครับ คนสุดท้ายนะครับ ได้เป็นคนตาม คือพูดง่ายๆรายสุดท้ายนี่มีพี่ชายมาตามว่าน้องสาวหายไปไหน ตามในโซเชียลนะครับ ก็เห็นบัญชี twitter ของเธอ แล้วก็ติดตามข้อความที่คุยกับชิราอิชิเนี่ย ก็เลยค้นพบว่าคนนี้แหละเป็นคนสุดท้ายที่ติดต่อ แรงจูงใจของฆาตกรคนนี้ผมคิดว่ามันก็น่าสนใจอยู่ คือพูดง่ายๆเขาตกงานไม่มีงานทำนะแล้วมีอาชีพที่เสื่อมทรามนะ ก็คือค้าบริการทางเพศ เอาผู้หญิงมาค้าบริการทางเพศนี่นะครับ เสร็จแล้วก็ตอนหลังก็เอาผู้หญิงมาเป็นเหยื่อนะฮะ โดยการฆ่าข่มขืนนะ แล้วก็เอาทรัพย์สินนะครับ แต่ที่สงสัยที่สุดก็คือเขาจะเลือกเหยื่อที่จะฆ่าตัวตาย เขายังไม่เลือกเหยื่อคนทั่วไป เพราะคิดว่าอาจจะง่ายต่อการหลอก เพราะคนพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะมีจิตวิทยาตรงนี้ คือมันจะหลอกง่ายกว่าคนปกติ พวกผู้หญิงพวกนี้จะมีปัญหาทางจิตนะ คือคนจะฆ่าตัวตายนี่คุณคิดว่าเป็นคนประเภทไหนล่ะ มันต้องมีปัญหานะ มีปัญหาแล้วเขาอาจจะเป็นคนพูดเก่งหว่านล้อมอะไรบางอย่างให้เด็กสาวคนนั้นมาที่อพาร์ตเมนต์เขาได้ คือการที่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะต้องหลอกล่อให้เด็กมาที่อพาร์ตเมนต์ และเป็นเด็กทั้งนั้นนะครับ อายุสูงสุดคือยี่สิบหกนะครับ เขาบอกว่าเป็นความปรารถนาทางเพศและการเงินที่เห็นแก่ตัวสร้างความตกตะลึงให้กับสังคมญี่ปุ่นมากนะครับ นายชิราอิชินี่สารภาพว่าเหตุก่อการพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการตอบสนองความต้องการของตัวเองนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือคนพวกนี้เนี่ยจิตใจเปราะบางบอบบาง เพราะต้องการฆ่าตัวตาย และมันไปสอดรับพอดีกับสิ่งที่เขาต้องการเนาะ เป็นมูลเหตุจูงใจให้เขามาหานายชิราอิชินี้ได้ มันเป็นจุดอ่อนพอดีไง ชิราอิชิถูกประหารชีวิตในปีเนี่ยสองพันยี่สิบห้าเนี่ย ยี่สิบหก มิถุนายนเนี่ย อายุ สามสิบสี่ ปี ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ประหารชีวิตโดยการแขวนคอ เป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีนะครับ ที่มีการประหารชีวิตในญี่ปุ่น จริงๆแล้วกฎหมายญี่ปุ่นผมว่าบางทีก็เบานะ แต่ว่างานนี้มันไม่รู้จะหลีกเลี่ยงยังไงอ่ะ คุณฆ่าคนโดยเจตนาและทำร้ายขนาดนี้เนี่ย ข่มขืนแล้วฆ่าเก้ารายเนี่ย คุณจะหนีโทษจากประหารชีวิตได้ยังไงแต่ถ้าเป็นอเมริกาประเทศบ้าบอคอแตกที่ไม่มีโทษประหารชีวิตในบางรัฐนะ เขาจะจำคุกตลอดชีวิตเนี่ย ผมก็คิดว่าโอ้โห มันไม่สาสมกับความผิดเลย มัน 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 มันมีโทษอะไรที่หนักกว่าประหารชีวิตไหมผมก็ยังสงสัยอยู่แต่ว่าถ้าคุณทำขนาดนี้แล้วคุณยังแค่จำคุกตลอดชีวิตผมว่ามันบ้าเออฉะนั้นฉะนั้นคุณไม่ควรจะเอาคนพวกนี้ไว้เรามาดูภูมิหลังนิดนึงของฆาตกรเนี่ยประวัติส่วนตัวเขาเกิดเมื่อวันเก้าตุลาปีสองห้าสามสามในวัยเด็กเป็นคนเงียบขรึมไม่มีอะไรโดดเด่นเติบโตในเมืองซามะจังหวัดคานากาวะนะครับเข้าสู่ด้านมืดก็เพราะว่าเขาทำงานหลายอย่างแล้วไม่ประสบความสำเร็จไงจนสุดท้ายต้องมาทำงานที่มันแบบชั่วๆคือการทำงานเป็นแมวมองในย่านคาบุกิโจถ้าคนรู้จักคาบุกิโจมันก็คือคาบุกิก็คือละครนะโจก็แปลว่าถนนเนาะถนนคาบุกิเนี่ยการแสดงคาบุกิเนี่ยแล้วมันจะมีย่านหนึ่งอยู่หลังชินจูกุหลังจากที่เดินออกจากสถานีชินจูกุแล้วเนี่ยมันจะมีย่านเขาเรียกว่าย่านโคมแดงเนาะที่มันเป็นย่านโคมแดงที่อายุประมาณห้าหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วเก่าแก่มากคือเป็นการถนนค้าบริการทางเพศตั้งแต่สมัยเอโดะนู่นน่ะจริงๆชินจูกุเนี่ยนะมันเป็นเมืองใหม่เนาะชินจูกุแปลว่าเมืองใหม่เนาะมันเป็นเมืองที่เรียกว่าคล้ายๆบางซื่ออย่างเงี้ยเป็นชุมทางรถไฟเนาะเวลาคนเดินทางจากโตเกียวมาเพื่อจะไปต่างจังหวัดเนี่ยด่านแรกที่เขาต้องออกคือด่านที่นี่แหละชินจูกุที่เป็นเป็นแหล่งพักพิงสุดท้ายก่อนที่จะออกสู่ถนนหลวงเนาะฉะนั้นชินจูกุก็เลยเป็น ย่านใหม่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งพักพิงก่อนจะเข้าสู่การเดินทางไกลแต่ว่าตอนนี้มันเป็นย่านที่ดีที่สุดในเมืองโตเกียวนะนะแต่ว่าย่านนี้มันเกิดมานานแล้วคาบุกิโจเนี่ยมันเป็นย่านที่เรียกว่าค้าบริการทางเพศมาเป็นผมจะร้อยปีแล้วมั้งซึ่งใครๆก็รู้จักนะคนต่างชาติรู้จักผมก็เคยไปเดินบ่อยๆตอนที่หนุ่มๆมันก็มันก็คึกคักดีอ่ะแต่เราไม่ได้ไปเที่ยวเราไปเดินเห็น บรรยากาศของคนญี่ปุ่นว่ามัน มันเป็นย่านย่านที่เรียกว่าโลกีอ่ะเขาเรียกว่าย่านโลกีอ่ะสถานบันเทิงยามราตรีที่ใหญ่ที่สุดในของญี่ปุ่นมีหน้าที่คือการชักชวนผู้หญิงเข้ามาทำงานในร้านค้าการบริการทางเพศคลับต่างๆทำให้เขามีทักษะในการพูดโน้มน้าวและมองเห็นจุดอ่อนของคนอื่นเขาฝึกทักษะตัวเองเนี่ยมาตั้งแต่สมัยที่ทำงานพวกนี้ แล้วเขาเริ่มบ้าบ้าคือจะฆ่าคนเขายังมีทักษะการโน้มน้าวจิตใจคนหรือหาจุดอ่อนคนได้อันนี้เป็นทักษะที่มันฝึกมาตั้งแต่สมัยอยู่คาบิกิโจนี่แหละคนนี้เขาเคยจัดหาผู้หญิงให้ค้าประเวณีอย่างผิดกฎหมายซึ่งผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยไอ้พวกคนเลวพวกนั้นน่ะมันก็เลยทำให้ เขามีเขาเรียกว่าประวัติอาชญากรที่เห็นชัดว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าพวกมาเฟียอะไรเนี่ยยากุซ่าอะไรพวกนี้จุดเริ่มต้นของการวางแผนก็คือว่าเขามีปัญหาการเงินเนี่ยเขาก็ใช้วิธีปล้นปล้นคนที่มีปัญหาทางด้านการฆ่าตัวตายนี่นะเขาปล้นไม่พอเขาคิดว่าอย่างไรก็จะตายอยู่แล้วเนาะเขาก็ขอข่มขืนด้วยเนี่ยอะไรพวกนี้มันคือเงินและความรุนแรงทางเพศคือเป็นคนซาดิสนะผมว่านะแล้วคุณคิดดูว่าเหยื่อมันน่ากลัวแค่ไหนอะแต่ผมถึงบอกว่าคนที่จะฆ่าตัวตายอะไรนี่มันประเทศไทยเรามีไหมเนี่ยแต่คนญี่ปุ่นทำไมเห็นการฆ่าตัวตายเป็นเรื่องธรรมดาไปได้เป็นร้อยๆคนเลยนะผมก็เรียกว่าเอ้ยคุณลำบากแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก็ตายนะคุณไม่ต้องรีบตายหรอกคนมันตายทุกคนแหละคุณจะรีบตายไปไหนผมก็ไม่เข้าใจเขาอยู่ดีผมไม่เข้าใจจิตของคนที่จะฆ่าตัวตายเนาะแล้วผมก็ไม่เข้าใจจิตของคนที่ฆ่าผู้อื่นโดยทำแบบเนี้ยมันมันโหดสิ้นดีอะ เหยื่อรายที่หนึ่งคือผู้หญิงที่มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่จังหวัดคานาวะเหมือนกันนะครับเขามาปรึกษาใน ชิราอิชิเนี่ยฮะ Twitter ว่าจะฆ่าตัวตาย แล้วก็ล่อลวงมาที่อพาร์ตเมนต์เอาเงินสดมาตั้งห้าแสนเยนโอ้โหทำไมเอาเงินสดมาเยอะ สังหารและข่มขืนนะฮะเพื่อนชายเป็นห่วงเลยตามมาดูที่อพาร์ตเมนต์ก็ถูกชิราอิชิฆ่าตายเป็นรายที่สองเพื่อ กันความลับคงเริ่มจากรายแรกนี่แหละฆ่าสองศพนี่แหละไม่อาจจะตอนแรกอาจจะไม่ได้ตั้งใจอาจจะปล้นอย่างเดียวนะตอนหลังก็อาจจะ คือฆาตกรนี่คงไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแบบยาวเหยียดขนาดนี้หรอกแต่ว่าทำไปแล้วมันมันได้ไงมันได้ทั้งเงินได้ทั้งความสะใจนะแล้วไม่มีใครรู้ไงก็เลยทำต่อเนื่องมาเรื่อยๆ มันก็เลยเป็นเรื่องไงมันจะมีรายที่สามรายที่สี่รายที่ห้ารายที่หกมาเรื่อยๆคล้ายๆกันหมดฮะคือฆ่าข่มขืนฆ่าข่มขืนนะฮะอายุยี่สิบห้าปีอายุสิบเจ็ดปีอายุยี่สิบหกปีอายุสิบห้าปีถูกล่อลวงมาที่อพาร์ตเมนต์หมดเลยครับ มัธยมปลายมีหลายคนนะครับหรือไม่ก็เป็นนักศึกษามหาลัยก็มีนะครับทุกคนมีความคิดอย่างเดียวคือเพชฌฆาต twitter คือต้องการฆ่าตัวตายมันสื่อสารกันยังไงนะคนที่จะฆ่าตัวตายผมเคยได้ยินบ่อยๆนะครับที่ว่ามีการที่ญี่ปุ่นมีมีข่าวอยู่ครั้งหนึ่งนะครับว่าการนัดชุมนุมฆ่าตัวตายหมู่สิบกว่าคนนะครับฆ่าตัวตายพร้อมกันนะ มันบ้าบอคอแตกสิ้นดีเนี่ยเหยื่อรายสุดท้ายครับวันรายที่เก้าเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสามปีจังหวัดมาจากฮาจิโยจิโอ้จังหวัดนี้ผมรู้จักดีฮาจิโยจินี่เคยไปอยู่นานเหมือนกันอยู่ชานกรุงโตเกียวจากกรุงโตเกียวมาประมาณสักสี่สิบกิโลนะเป็นเมืองที่เรียกว่าเอ่อเมืองอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะครับอยู่ชานโตเกียวนะครับมีรถไฟจากชานโตเกียววิ่งมาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จะถึงที่ฮาจิโยจิฮาจิโยจิ ผู้หญิงคนนี้โพสต์ใน Twitter ว่าวันที่ยี่สิบตุลากำลังมองหาใครสักคนที่ตายไปกับฉันชิราอิชิก็ตอบเธอทันทีว่ามานัดกันไปฆ่าตัวตายด้วยกันไหม เห็นไหม ฟังแล้วสยองขวัญจริงๆจุดเริ่มต้นของการสอบสวนพี่ชายของเหยื่อรายที่เก้าเริ่มกังวลใจน้องสาวหายไปจึงเข้ารับหาทางหารหัส twitter เขาแล้วก็ twitter สนทนากับคนที่เกี่ยวข้องนะจนเจอว่าไปกับนายคนนี้โดยการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟว่าน้องสาวอยู่ในกับชิราอิชิจริงแผนล่อจับก็คือเกิดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมปีสองห้าหกศูนย์นะวันฮาโลวีนพอดีก็เข้าไปจับกลุ่มที่บ้านนะได้แล้วเข้าไปเจอกองเก็บความเย็นซึ่งมีศพอยู่ทั้งหมดเก้าศพ ศีรษะเก้าศพกระดูกอีกสองร้อยสี่สิบชิ้นนะฮะเครื่องมือชำแหละนะทรัพย์สินของเหยื่อนายชิราอิชิสารภาพทุกประเด็นไม่สะทกสะท้านถึงสิ่งที่เขาทำนะและศาลก็ตัดสินประหารชีวิตเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกสามนะที่ศาลแขวงโตเกียวสาขาทาจิคาวะในรายละเอียดให้ความผิดว่าโหดเหี้ยมและเหยียบย่ำศักดิ์ศรีมนุษย์อย่างร้ายแรงจึงมีโทษตัดสินประหารชีวิตนานๆทีผมก็จะโทษตัดสินประหารชีวิตของญี่ปุ่นประเทศไทยเราก็มีโทษประหารชีวิตนะส่วนมากของเรานี่จะเป็นโทษยาเสพติด ประหารชีวิตไปเยอะนะแต่ไม่รู้ได้ประหารจริงหรือเปล่าแต่ญี่ปุ่นคงไม่มีโทษยาเสพติดให้ประหารส่วนมากก็จะเป็นโทษอาชญากรพวกนี้แหละครับที่มันบ้าคราวนี้ไอ้คดีนี้ใหญ่ฮะแล้วแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะเอาไปทำหนังได้เลยแต่ว่าสิ่งที่อยากจะบอกในท้ายคลิปแล้วสรุปให้ท่านฟังว่าสังคมญี่ปุ่นมีปัญหาจริงๆมีปัญหาตั้งแต่รากเหง้าเลยว่าคนเขาเนี่ยเก็บกดมากทำไมต้องฆ่าตัวตายแล้วทำไมสร้าง ฆาตกรต่อเนื่องที่ที่บัดซบขนาดนี้ทำได้ยังไงนะล่อคนฆ่าตัวตายมาข่มขืนและฆ่าหั่นศพและยังไม่สะทกสะท้านไม่ประหารชีวิตได้ยังไงครับเขาอยู่ในสังคมนี้ได้ยังไงเราก็ควรจะรู้ว่าเราคนไทยเนี่ย ไม่รู้เนาะโหดกว่านี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ญี่ปุ่นนี่โหดมากเราอาจจะเจอในชีวิตจริงของเรานะฮะขอให้ระวังตัวนิดนึงนะคนที่เราไม่ไว้ใจไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ยโดยเฉพาะเด็กสาวหรือเด็กผู้หญิงเนี่ย ควรจะมีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับอย่าโดนล่อลวงคนคนนี้เขามีอาชีพล่อลวงเด็กสาวโดยเฉพาะตั้งแต่ประสบการณ์ที่คาบุกิโจเนี่ยทำให้เขาสามารถจะเกลี้ยกล่อมคนไม่น่าเชื่อคนจะเชื่อเขาตั้งแปดรายแล้วมาหาเขาให้เขาฆ่าเนี่ยแปลว่าเขามีทักษะในการชักจูงใจคน ยิ่งคนที่พูดดีกับเราเท่าไหร่นะพูดแล้วเราฟังแล้วแบบ เชื่อใจเท่าไหร่นะยิ่งน่ากลัวเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเตือนทุกคนที่เป็นเหยื่อนะฮะให้ระวังตัวเองไว้ด้วยว่าบางครั้งเราบางครั้งนะครับคนเรามันจิตอ่อนเนี่ยอะไรก็เชื่อหมดนะครับฉะนั้นฝึกจิตให้แข็งไว้ครับแล้วอย่าฆ่าตัวตายเลยครับถ้าคุณจิตแข็งคุณไม่มีทางฆ่าตัวตายหรอกเพราะการฆ่าตัวตายนี่โง่ที่สุดในโลกแล้วครับฉะนั้นฝากทุกคนไว้ว่าคนญี่ปุ่นทำไมจิตอ่อนขนาดว่ามีความคิดจะฆ่าตัวตายได้อย่างไรอันนี้คือสิ่งที่ผมสงสัยอย่างยิ่งนะฉะนั้นการฝึกให้ลูกหลานตัวเองมีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นเรื่องสำคัญมากครับขอบคุณที่ติดตามชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร